เมนูทอดมัน มันม่วง มันม่วง ช่วงนี้กินแต่มันทอดอย่างเงี้ย มันทอดทอดมัน มาเทสแป้งกัน น้ำมัน เดือดร้อนหรือยัง ต่อไปก็เอา มันลง โอเคใช้ได้ มาดูเมนูทอด มันมันทอดเราอยากกิน มันม่วง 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 โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูผลงานกัน ต่อ โอ้ย ไฟแดงไป ไฟอ่อนๆ